ว่ามันไม่ใช่อันนี้แล้วมันแขวนอยู่ข้างหน้านู่น เนี่ย อันแรกจะต้องมีตัวปุนเถากองนี่แหละ ปุนเถากองเนี่ยเจ้าที่ เจ้าที่ปุนเถากองนี่คือเจ้าที่เวลาจะทำอะไรก็ตาม ขอทำเหมืองขอทำอะไรนี่นะขอที่ต้องขอปุนเถากองเนี่ย นี่ตัวเนี่ยตัวของพอต่อกอง
เขาทำให้ตรงนี้มันดูสว่างขึ้น
นี่ตัวพ่อต่อกอง
ดูมาก่อน ข้างหลังๆมามันตรงนี้มันจะมืดกว่า
เขาติดไฟฮะ
ก็ติดไฟเนี่ยมีอาจจะมีไฟนี่เพิ่มขึ้น
มันเลยแบบเปิด เปิดฟอกไฟขาวเพิ่ม
อืม
แต่ ชอบแบบเดิมฮะ <laughs> สลัวสลัว มีบรรยากาศดีฮะ อ๋องบุญเทียม
อ๋องบุญเทียม
แล้วขุมเมืองอยู่ตรงไหนฮะอาจารย์ตรงนี้
ขุมเหมืองอยู่ข้างอามนี่แหละ เหมืองใหญ่ก็ขุมใหญ่แต่ตอนนี้เดี๋ยวเดินไปดูมันจะเป็นขุมเล็กๆแล้วก็เป็นที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง อ่าตั้งเต่าแล้ว
แสดงว่าถนนนี้ไม่มีฮะเมื่อก่อน
ไม่มีมันเป็นคลองน้ำ
ก็คือยาว แสดงว่าบ้านบางเหนียวที่เราเห็นหน้าบ้านเป็นมุงจากนั้นแสดงว่าเสาหลังบ้านอยู่ในอยู่ในอยู่ในบึงไหม
อยู่ในป่าจาก มันเป็นน้ำเฉาะแฉะ มีแหมขี้แกมีเขาเรียกอะไรอะ แม่ขี้แก้อยู่ในทะเลที่มันอยู่บนสูงสูงมันจอมปลวกจอมปลวกอยู่ในน้ำมันชื่ออะไรอะ
ที่มันจะโกยดินขึ้นมาเป็น
ใช่ใช่ใช่เต็มเลยครูมาเมื่อก่อนเนี้ย
กองกอง
ก่อจากหมดเลยเนี่ยตรงหน้าอามเนี่ยมีตรงที่บ้านขายกาแฟนั่นนะเป็นก่อจากหมดเลย
อืม
เป็นป่าจากแล้วก็คลองน้ำจะมาถึงหน้าอามนี้
อ๋อน้ำมาถึงหน้าอามพ่อตอกกองเนี่ยฮะ
เป็น เป็นคลองเล็กๆอ่าคลองเล็กๆเป็นคล้ายกับว่าคลองในป่าชายเลนนั้น
อืม
นั่นครูได้ทันเห็นนี่ด้วยเห็นเอง
ก็แสดงว่าอาร์มภูเก็ตหลายอาร์มนี่คือหันหน้าเข้าสู่น้ำนี่เยอะมาก
เพราะว่าเมืองน้ำปลาประมงต้องดูแลน้ำไม่อยู่แล้วน้ำดูแลไหนนะยังมีเต่าอ่ะเนี่ย เต่าจะมาเต็มเลยว่ามาจากไหนจริงๆเต่าจริงๆเนี่ยจะเดินเข้ามา
อืม